บทที่ 3 ดอกเบี้ยกรรม แม่จวนกับโยมเตียงอยู่เฝ้าไข้ท่านพระครูจนเย็น ส่วนตอนกลางคืนนั้นท่านจะให้นายสมชายศิษย์ก้นกุฏิและนายขุนทองผลัดเวรกันมาเฝ้า สำหรับคืนนี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษ ท่านต้องนอนนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อน จึงต้องให้บุรุษพยาบาลเป็นคนเฝ้าไข้ นายแพทย์สมมิ่งบอกว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะต้องใส่เฝือกที่คอเพื่อให้กระดูกต่อติดกันดังเดิม นายสมชายกับนายขุนทอง จึงพาแม่ชวนกับโยมเตียงกลับไปส่งบ้าน สมชายพรุ่งนี้ช่วยเอาย่ามฉันมาด้วยนะ ใบสีเขียวที่อยู่ข้างที่นอน ท่านมิได้นำย่ามใบที่ใส่ของที่ระลึกไป ของที่ระลึกเหล่านี้ท่านได้มาจากบรรพชิตด้วยกันเช่นหลวงปู่นาคพระสิงหนในถ้ำเขาสิคิริยาและหลวงพ่อเชื้อสายพม่าในคราวเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่า ท่านคิดว่าหากนำไปด้วยตอนท่านมรณภาพก็จะมีคนอื่นมาเก็บไปและไม่รู้ถึงคุณค่า ท่านต้องการให้ลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งแล้วแต่ว่าพวกเขาจะจัดสรรแบ่งปันกัน ของที่ระลึกที่อยู่ในย่ามท่านนั้นนอกจากพระสมเด็จกับสร้อยประคำที่แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิแล้ว ก็มีพระเครื่องเงินพดด้วงและเหรียญสมัยโบราณอีกมากมาย พรุ่งนี้ท่านจำเป็นจะต้องให้พระสมเด็จแก่บุรุษพยาบาลสองนายที่เขาออกปากขอไว้ หลวงพ่อไม่ได้เอาไปด้วยหรอกหรือครับนายสมชายถาม ไม่ได้เอาไป ย่ามใบที่ฉันเอาไปด้วยเป็นคนละใบกับที่เคยใช้ แล้วข้างในก็ไม่มีอะไรนอกจากปากกาสมุดดินสอและนาฬิกาปลุกสำหรับจับเวลา ป่านนี้ไม่รู้ว่าใครเก็บไปแล้ว หลวงลุงอยากฉันอะไรอร่อยๆก็บอกมานะฮะพรุ่งนี้ขุนทองจะได้ทำมาถวาย นายขุนทองปวารณา ชีวิตข้าไม่ได้อยู่เพื่อจะกินของอร่อยๆเหมือนเองหรอก เชิญเองเสพเสวยความอร่อยไปคนเดียวเถอะ ท่านว่าหลานชาย แหมหลวงลุงแล้วก็หนูอุตส่าห์หวังดียังมาว่าหนูอีกประเดี๋ยวหนูก็ไม่มาเฝ้าให้เสียเลยปล่อยให้นอนคนเดียวจะได้ถูกผีสาวๆปล้ำเสียให้เข็ดเขาว่าโรงพยาบาลผีดุนะหลวงลุง จริงไหมฮะคุณย่าเขาถามแม่จวน อย่าไปพูดล้อเล่นกับหลวงลุงอย่างนั้น บาปกรรมเปล่าๆโยมมารดาท่านพระครูห้าม หนูเปล่าล้อเล่นเพียงแต่อยากให้หลวงลุงได้รับบทเรียนนะฮะคุณย่า เขาแก้ตัว โยมแม่อย่าไปว่ามันเลย เจ้านี่มันพวกขี้กลากเหล็ก ถึงได้ชอบลามปามไปทั่ว เอ็งจะกลับก็รีบกลับได้แล้ว กลับเสียก่อนที่ข้าจะออกปากไล่ ท่านพระครูบอกหลานชาย ครั้นผู้มาเยี่ยมไข้ลากลับไปแล้ว ท่านกลับรู้สึกปวดก้นอย่างแสนสาหัส ในที่สุดจึงต้องกำหนดปวดหนอ ปวดหนอ เพื่อให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จะได้คลายความปวดลง ครั้นจิตตั้งมั่น กลับได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า จะต้องปวดแบบนี้1 วันกับ1 คืน เพื่อใช้หนี้กรรมที่เคยแกล้งพี่สาวให้ปัสสาวะไม่ออก ก็อย่างที่เต่าเขาบอกนั่นแหละว่า การใช้กรรมใช่ว่าจะใช้หมดในคราวเดียว ท่านนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ครั้งที่เรียนวิชาไสยศาสตร์กับพระเขมร แล้วนำมาทดลองกับพี่สาว จนทำให้หล่อนเกือบจะต้องเสียชีวิต แต่เราก็ใช้กรรมไปแล้วนี่นะ ตอนปฏิบัติกรรมฐานที่คณะ5วัดมหาธาตุ เราก็ใช้กรรมโยมพี่ไปแล้ว ท่านคิดในใจ เสียงนั้นก็ดังขึ้นที่ข้างหูอีกว่า ตอนนั้นมันแค่เงินต้น ส่วนตอนนี้เป็นดอกเบี้ย โชคดีที่ท่านมาบวช และเป็นพระสุปฏิปันโน ไม่เช่นนั้นท่านต้องรับกรรมหนักหนาสาหัสกว่านี้ ดีเท่าไรแล้วที่ท่านใช้กรรมตอนมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านไม่บวชท่านจะต้องใช้กรรมตอนตาย โดยไปใช้ในเมืองนรก ท่านพระครูเห็นด้วยกับเสียงที่มากระซิบอยู่ข้างหู เห็นด้วย 100% ว่าถ้าท่านไม่บวช ท่านก็จะยังคงไม่เชื่อว่านรกมีจริง และท่านก็จะสั่งสมบาปกรรมไว้มาก มากกว่านี้หลายร้อยเท่า นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า บุคคลผู้เห็นผิด ย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะบุคคลผู้เห็นผิดแล้วจักไม่ทำชั่วนั้นไม่มี ดังนี้แล้วจึงปลอบใจตนเองว่า เราจะอดทน เพราะเรากำลังเสวยผลของกรรม ซึ่งเกิดจากการกระทำของเราเอง โชคดีเท่าไรแล้วที่มาได้ใช้กรรมในเมืองมนุษย์ ฉะนั้นจงอดทนต่อไป ดีแล้ว คิดอย่างนี้ได้ก็ดี ท่านเห็นโทษของความเห็นผิดแล้วใช่ไหม มิจฉาทิฏฐิน่ะ การที่ท่านไม่เชื่อว่านรกมีจริง เท่ากับท่านเห็นผิด คือเห็นผิดไปจากความจริง พวกมิจฉาทิฏฐิจึงต้องมีนรกเป็นที่ไป เพราะเมื่อไม่เชื่อว่านรกมี ก็เลยพากันทำชั่วทางกาย วาจา ใจ ครบไตรทวาร กว่าจะรู้ว่านรกมีจริง ก็ตายไปตกนรกเสียแล้ว ต่อไปในอนาคตจะมีพวกมิจฉาทิฏฐิเต็มเมือง แล้วบ้านเมืองก็จะสับสนวุ่นวาย ท่านก็จะมีโอกาสช่วยเหลือพวกเขาได้บ้าง คือช่วยพวกคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่เลวร้ายได้ อย่างไม่ต้องทุกข์ใจจนเกินไป แม้ท่านจะสำเร็จประโยชน์ตนที่เรียกว่าอัตตหิตสมบัติแล้ว ท่านก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นที่เรียกว่าปรหิตปฏิบัติ ท่านจะต้องดำเนินตามรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะได้ใช้หนี้มนุษย์ดังที่ได้อธิษฐานจิตเอาไว้ แรงอธิษฐานของท่านมีพลังมากนะ ไม่เช่นนั้นท่านก็ตายไปแล้ว ท่านพระครูฟังเพลิน เพราะการฟังทำให้หายปวดก้นลงได้บ้าง ท่านอยากรู้ว่าเสียงนั้นมาจากที่ใด จึงถามในใจว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงดีกับเราเหลือเกิน เรารู้สึกซาบซึ้งในความดีที่ท่านมีต่อเรา ช่วยบอกหน่อยเถอะว่าท่านเป็นใคร เราก็เป็นเพื่อนตายของท่านยังไงล่ะ เพื่อนแท้และเพื่อนตาย อ๋อ สติสัมปชัญญะนั่นเอง งั้นก็ช่วยบอกอีกนิดเถอะว่า ท่านมาอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่ท่านเกิด แล้วทำไมท่านถึงไม่ค่อยแสดงตัว ถ้าท่านสอนเราตั้งแต่สมัยที่เราเป็นเด็ก เราก็คงจะไม่ก่อกรรมทำชั่ว ท่านถือโอกาสโยนความผิดให้เพื่อนแท้และเพื่อนตาย เราจะแสดงตัวต่อเมื่อท่านฝึกเรา ก็แต่ก่อนท่านไม่เคยฝึกสติเลย โปรดรู้ไว้ด้วยว่า สติสัมปชัญญะนั้นมีอยู่ในมนุษย์ทุกคน แต่จะนำมาใช้ได้ต่อเมื่อฝึกเสียก่อน เหมือนช้างม้าวัวควาย ท่านจะนำมันมาใช้งานก็ต้องฝึกมันเสียก่อน ถ้าไม่ฝึกมันก็ทำงานให้ท่านไม่ได้ สติสัมปชัญญะก็เช่นกัน ถ้าท่านไม่ฝึกก็นำมาใช้ไม่ได้ และการฝึกก็ยากมาก ยากกว่าฝึกช้างม้าวัวควาย ต้องมีความเพียรความอดทนอดกลั้นจริงๆ จึงจะฝึกได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังต้องใช้เวลาอีกด้วย ไม่ใช่ว่าฝึกกันวันสองวันก็สำเร็จ เรื่องนี้ท่านรู้ดีไม่ใช่หรือ ก็รู้เท่าๆกับที่ท่านรู้นั่นแหละ รู้แล้วถามทำไม ว่าเราไม่แสดงตัว ถามเพื่อฆ่าเวลาไงล่ะ เราต้องการถามเพื่อฆ่าเวลา ท่านไม่ต้องฆ่าเวลา เวลามันฆ่าท่านเอง สัตว์โลกทั้งหลายถูกเวลาฆ่าอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าจะรู้หรือไม่ก็ตาม ผู้มีปัญญารู้ความจริงดังนี้แล้ว ก็จะขนขวายเร่งทำความดี หนีความชั่ว พาตัวให้พ้นจากวังวนแห่งวัฏจักรชีวิต ส่วนผู้ไร้ปัญญาก็จะพากันหลงระเริง ประมาทมัวเมาในชีวิต ติดข้องพัวพันอยู่กับความสุขอันเกิดจากการได้เสพเสวยกามคุณทั้งห้า แข่งแย่งกามคุณกัน จนเป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียน ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน จิตถูกชักจูงไปด้วยอำนาจแห่งโลภะ โทสะ และโมหะ จึงไม่พบกับความบริสุทธิ์หลุดพ้น ต้องเวียนว่ายวกวนอยู่ในวัฏจักรชีวิตต่อไป ตราบนานเท่านาน ท่านโชคดีที่ข้ามพ้นวนวังนี้แล้วกิจที่พึงทำแก่ตัวเองจบสิ้นแล้วเหลือแต่หน้าที่ที่พึงกระทำต่อผู้อื่น ช่วงชีวิตที่เหลือท่านจะต้องอุทิศเพื่อมนุษยชาติท่านจะเป็นผู้แนะแนวทางในการสร้างความดีให้แก่มวลมนุษย์ผู้ยังแหวกว่ายอยู่ในสงสารสาคร และเราก็จะอยู่กับท่านตลอดไปจนกว่าท่านจะละสังขาร ท่านพระครูฟังเพลินจนลืมปวด ครั้นเสียงที่ได้ยินหายไปแล้วจึงรู้สึกปวดหนึบๆขึ้นมาอีก จึงพูดกับเวทนาว่า เจ้าเวทนาเอ๋ยเชิญท่านทรมานเราให้พอนะ เราจะไม่ถือโทษโกรธเคืองท่านแต่ประการใด หน้าที่ของเราคืออดทน เราจะอดทนไปจนกว่าจะตาย และเมื่อเราตายเสียแล้วท่านก็จะทรมานเราไม่ได้อีกต่อไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตกลงปรงใจว่า ช่วงเวลาที่ท่านนอนอาพาธอยู่ในโรงพยาบาลนี้ท่านจะใช้เวลาในช่วงกลางคืนสวดพระธรรมจักร หรือชื่อเต็มว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาหรือเทศกันแรกที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่คณะปัญจวัคคีย์สมัยที่ท่านย้ายจากวัดพรหมบุรีมาจำพรรษาที่วัดป่ามะม่วงใหม่ๆมีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งได้แนะนำท่านให้สวดธรรมจักรให้ครบพันจบแล้วจะเจริญด้วยวัตถุธรรมและศาสนธรรม ท่านจึงเริ่มสวดมาตั้งแต่ปี 2509 ถึงเวลานี้ก็ 12 ปีแล้วแต่ยังไม่ครบเพิ่งจะได้ 719 จบเท่านั้น ยิ่งในระยะหลังๆที่ท่านมีงานมากก็ไม่มีเวลาสวดเลย ท่านตั้งใจว่าจะต้องสวดให้ครบภายในปี 2526 ซึ่งยังเหลือเวลาอีก 5 ปี ตั้งแต่ปี 2526 เป็นต้นไป วัดของท่านจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาปฏิบัติธรรมกันมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ และเมื่อมีอาคันตุกะมามากวัตถุธรรมก็จำเป็นเพราะต้องมีที่พักที่ปฏิบัติธรรมอาหารน้ำไฟเพื่อสะดวกต่อการดำเนินชีวิตและเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ หากท่านสวดธรรมจักรครบพันจบเงินจะไหลนองทองจะไหลมาสู่วัดของท่านและท่านก็จะนำเงินทองนั้นมาใช้จ่ายในการสร้างคนให้เป็นคนดีด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ บุคคลต่างๆที่เคยเกี่ยวข้องกับท่านทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติจะพากันมาให้ท่านชดใช้กรรมท่านจะช่วยพวกเขาจนสุดความสามารถเพราะชาติหน้าท่านจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้ว เมื่อนายสมชายกับนายขุนทองกลับมาถึงวัดก็ต้องพบกับความสับสนอลเวงนั่นคือปีพาทมอญสองคณะกำลังทะเลาะกันเพราะต่างก็ถูกว่าจ้างให้มาเล่นในงานสวดพระอภิธรรมศพเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความหวังดีของพระมหาบุญและนายแพทย์สมมิ่งที่ต่างก็ไปว่าจ้างมาคนละวง วงหนึ่งมาจากบ้านเหนืออีกวงมาจากบ้านใต้เมื่อมาประจันหน้ากันจึงเกิดความสับสนขึ้น ครั้นนายสมชายแจ้งว่าท่านพระครูยังไม่ได้มรณภาพต่างวงก็ต่างเก็บเครื่องกลับบ้านตน ถึงอย่างไรก็ไม่ขาดทุนเพราะได้เงินมัดจำมาแล้ว เนื่องจากไม่มีผู้ใดมาส่งข่าวว่าท่านพระครูมิได้มรณภาพคนที่วัดจึงไม่รู้เรื่องและจัดแจงงานศพไว้อย่างเรียบร้อย นายสมชายกับนายขุนทองได้รับมอบหมายให้พาแม่จวนไปรับศพที่โรงพยาบาล ส่วนพระมหาบุญและพระเณรตลอดจนแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาเตรียมงาน มีแต่พระบัวเหียวเท่านั้นที่ทำใจไม่ได้จึงอธิษฐานจิตเข้าพละสมาบัติอยู่ในโบสถ์เป็นเวลา3 วัน คิดว่าออกจากพละสมาบัติแล้วคงจะพอทำใจได้บ้าง อีกประการหนึ่งท่านก็ได้รับมอบหมายให้สอนกรรมฐาน หลังจากท่านพระครูไม่อยู่แล้วคงเป็นงานหนักที่สุดในชีวิต และท่านก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีต่ออุปัชฌายาจารย์ ดังนั้นผู้ที่อาศัยอยู่ในวัดป่ามะม่วงที่ไม่รู้ว่าท่านพระครูมิได้มรณภาพจึงมีแต่พระบัวเหียวเท่านั้น เพราะท่านเข้าพระสมาบัติอยู่ในโบสถ์หลังจากที่ท่านพระครูออกจากวัดไปได้สักครึ่งชั่วโมง เมื่อรู้ว่าท่านพระครูยังมีชีวิตอยู่บรรดาพระภิกษุสามเณรแม่ชีอุบาสกและอุบาสิกาแห่งวัดป่ามะม่วงต่างพากันยินดีปรีดา และอยากจะไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล หากติดอยู่ที่ว่าไม่มีรถ พระมหาบุญจึงเรียกนายสมชายมาสั่งการ สมชายคุณไปว่าจ้างรถบัสมาสักคันดีไหมพวกเราอยากไปกราบเยี่ยมหลวงพ่อ ดีครับหลวงพี่แต่ผมขอเสนอว่าควรจะเป็นพรุ่งนี้เพราะวันนี้ก็เย็นมากแล้วหมอเขาคงอยากให้หลวงพ่อพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดีไหมครับ ดีเหมือนกัน อาตมาก็ลืมนึกไป เพราะมัวแต่ห่วงหลวงพ่อ งั้นพรุ่งนี้คุณไปว่าจ้างรถในจังหวัดให้มารับก็แล้วกัน ท่านบอกคนขับรถของท่านพระครู บุคคลที่ยินดีมากกว่าใครๆเมื่อรู้ว่าท่านพระครูมิได้มรณภาพคือพระมหาบุญ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะท่านได้รับมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงให้รักษาการเจ้าอาวาสไปก่อนจนกว่าทางการเขาจะแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ซึ่งอาจจะเป็นพระวัดอื่นหรือพระวัดป่ามะม่วงซึ่งถ้าเป็นกรณีหลังบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งก็ต้องเป็นท่าน ท่านไม่ถนัดเรื่องการบริหารและไม่เคยคิดอยากเป็นเจ้าอาวาส จึงยินดีปรีดากว่าใครเพื่อนเมื่อรู้ว่าท่านพระครูยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างอาการหนักมากไหม ท่านถามนายสมชาย หากนายขุนทองชิงตอบเสียก่อนว่า ท่านไม่เป็นอะไรหรอกฮะหลวงพี่ยังด่าได้อยู่แสดงว่าอาการไม่เข้าขั้นโคม่า งั้นหรือท่านด่าใครล่ะ หลวงพ่อใช่ว่าจะด่าใครง่ายๆนะ พระมหาบุญไม่อยากจะเชื่อ ด่าหนูนี่แหละแหมไอเราหรืออุตส่าห์เป็นห่วงแต่ท่านกลับมาด่าด่าเป็นชุดเลยแหละหลวงพี่หนูงี้เจ็บใจจริงๆหนุ่มขุนทองลอยหน้าลอยตาพูด จริงหรือสมชาย พระมหาบุญต้องการพยานยืนยัน หลวงพี่อย่าไปฟังมันเลยครับเจ้าหมอนี่มันเวอร์ก็รู้ๆกันอยู่ นายสมชายไม่เข้าข้างเพื่อนเพราะเป็นคนบริสุทธิ์ยุติธรรม อาตมาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน คนอย่างขุนทองพูดอะไรต้องเอาห้าหารเอาล้านลบเสียก่อนที่เหลือจึงเชื่อได้ พระมหาบุญว่า ยังเชื่อไม่ได้หรอกครับหลวงพี่ต้องเอาตะแกรงมาร่อนอีกครั้ง จึงเชื่อได้นายสมชายเสริม สนุกใหญ่เลยนะทั้งหลวงพี่ทั้งพี่สมชายพากันลุมว่าหนูกันใหญ่เอาเลยก็หนูมันหัวเดียวกระเทียมลีบนี่หลวงพี่บัวเหียวก็มาเข้าพระสมาบัติเสียไม่งั้นหนูก็พอจะมีพวกบ้าง เองแน่ใจหรือว่าท่านจะเข้าข้างเอง นายสมชายเยาะหยัน แน่เสียยิ่งกว่าแช่แป้งพนันกันไหมล่ะเขาท้าข้าไม่พนันกับคนอย่างเองหรอก ขืนพนันไปก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่องเพราะถ้าข้าชนะเองก็หาว่าข้าขี้โกงแต่ถ้าเองชนะก็จะเอาข้าไปประจานให้คนเขารู้กันหมดทั้งจังหวัด สรุปแล้วข้าเสียเปรียบเองอยู่วันยังค่ำ เอาละเอาละอาตมาขอบิณฑบาตอย่าได้เถียงกันอยู่เลยเป็นอันว่าพรุ่งนี้คนในวัดจึงจะได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อฉะนั้นคืนนี้อาตมาจะนำพระเณรและอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและพร้อมใจกันอุทิศส่วนกุศลไปให้หลวงพ่อท่านจะได้หายเร็วๆพระมหาบุญสรุป แล้วหนูต้องปฏิบัติด้วยหรือเปล่าฮะ นายขุนทองอยากรู้ ก็หนูอยู่ในวัดหรือเปล่าล่ะท่านมหาย้อนถาม อยู่นะอยู่ละค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยปฏิบัติยังไม่เคยขึ้นกรรมฐานคงจะทำความลำบากยุ่งยากใจให้กับผู้สอนไม่น้อยแล้วอีกอย่างหนูก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้หลวงพี่บัวเหียวสอน ในเมื่อหลวงพี่ท่านมาเข้าพลสมาบัติเสียแล้วหนูก็เลยไม่มีคนสอนเอาไว้หลวงพี่ออกแล้วหนูค่อยเรียนดีกว่าหนูรู้ว่าตัวเองใกล้เกลือกินด่างเขาชิงว่าตัวเองซะก่อนที่จะถูกพระมหาบุญหรือไม่ก็นายสมชายว่า เช้าวันรุ่งขึ้นพวกนักข่าวก็พากันมาเต็มโรงพยาบาลเพื่อจะสัมภาษณ์ท่านพระครู ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรีได้พาดหัวข่าวฉบับวันที่ 15 ตุลาคม 2521 ว่า พระอรหันต์คอหักไม่ยักตาย รายละเอียดข่าวก็อ้างอิทธิปาฏิหาริย์และสรุปว่าที่ท่านไม่มรณภาพเพราะเป็นพระอรหันต์ซึ่งพระอรหันต์ในความเข้าใจของเขา ก็คือผู้ที่มีฤทธิเดชสามารถฝืนกฎธรรมชาติเช่นความเป็นความตายได้ ซึ่งการออกข่าวเช่นนั้นถือเป็นการเข้าใจศาสนาอย่างผิดๆจึงเป็นหน้าที่ของท่านพระครูที่จะต้องอธิบายชี้แจงให้พวกเขาได้เข้าใจอย่างถูกต้องตรงกับความเป็นจริง หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับ นักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งถามพร้อมกับจ่อเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กตรงปากท่าน เขาออกเสียงอรหันต์เป็นอรหันต์ ทำไมโยมถึงคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ท่านออกเสียงเป็นอรหันต์ ก็หลวงพ่อคอหักแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องตายไปแล้วเขาตอบ โยมเข้าใจผิดนะ โปรดเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้อง อย่าไปคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์เพราะโยมจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ครับ เพราะปุถุชนจะพยากรณ์ความเป็นอรหันต์ไม่ได้ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งผู้ที่บรรลุอรหันต์จะไปเที่ยวบอกคนโน้นคนนี้ไม่ได้ แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าใครบรรลุหรือไม่บรรลุ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลบุคคลที่จะรู้ว่าใครบรรลุอรหันต์ก็คือพระพุทธเจ้า แต่สมัยนี้ผู้ที่จะรู้ได้ก็ต้องเป็นพระอรหันต์ด้วยกันคนอื่นที่ไม่ได้เป็นจะมารู้ไม่ได้ อันนี้พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะ ไม่ใช่อาตมาคิดขึ้นมาเอง อาตมาไม่ใช่ศาสดาถึงจะทำเช่นนั้นได้ แล้วพระอรหันต์ทุกองค์ต้องมีฤทธิ์อย่างหลวงพ่อหรือเปล่าครับ เขาพยายามจะตะล่อมให้ท่านพระครูยอมรับว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านพระครูรู้ทันจึงตอบว่า โยมยังไม่เข้าใจยังแยกไม่ออกระหว่างความเป็นอรหันต์กับความเป็นผู้มีฤทธิ์สมัยพุทธกาลคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็มีอยู่มากอย่างเช่นชฎิลสามพี่น้องและบริวารซึ่งเข้าใจว่าพวกตนเป็นพระอรหันต์เพราะสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ ต่อเมื่อพระพุทธองค์มาโปรดจึงได้รู้ว่าพวกตนยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แปลว่าความเป็นพระอรหันต์กับความสามารถแสดงฤทธิ์ได้เป็นคนละเรื่องกันหรือครับ ถูกแล้วผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์ต้องปฏิบัติวิปัสสนาจนกิเลสต่างๆหมดสิ้นไป ส่วนผู้สามารถแสดงฤทธิ์ได้ต้องเจริญฌานสี่แล้วอธิษฐานจิตขอให้ได้อภิญญาฉะนั้นท่านที่เป็นพระอรหันต์อาจแสดงฤทธิ์ไม่ได้หากไม่ได้สำเร็จฌานสี่และผู้ที่ได้อภิญญาก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระอรหันต์ถ้าไม่ได้เจริญวิปัสสนาจนสามารถทำลายกิเลสได้หมดสิ้น แล้วมีไหมครับคนที่เป็นพระอรหันต์ด้วยมีฤทธิ์ด้วย มีมากมายเชียวละนี่อาตมาหมายถึงสมัยพุทธกาลนะ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ในสมัยพุทธกาลเช่นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอนุรุทธะพระรัฐบาลพระอุบลวรรณาเถรีเป็นต้น ท่านพระครูพยายามอธิบาย นั่นเป็นสมัยพุทธกาลครับแต่สมัยนี้พระที่เป็นพระอรหันต์ด้วยสามารถแสดงฤทธิ์ได้ด้วยก็คือพระครูเจริญวัดป่ามะม่วงเขาสรุป พอดีกับนายแพทย์สมมิ่งส่งบุรุษพยาบาลมานำท่านพระครูไปยังห้องเฝือก การสัมภาษณ์จึงยุติลง